นี่นะคะ น้องจุ๊บแจงนะคะ วันนี้จะมาเสนอเมนู อันนี้เนี่ย
ไอติม
ป้าเฟื่องไม่เคยเห็นเลยค่ะ น้องจุ๊บ
ไอติมโมจิ
เขาเรียกอะไรนะจุ๊บแจง
โมจิค่ะ
ไอติมโมจิ
โมจิไข่เค็ม ข้างในจะเป็นไอติม นี่
เด็กนะคะ
แบบนี้เลยน่ารัก
เป็นซองแบบนี้นะคะ ซองเท่าไหร่คะ
23 บาทค่ะ
อ๋อซองหนึ่ง23
เป็นแบบใหญ่
บาท อ่ะ
เอามือเลย
จุ๊บแจงชอบ จุ๊บแจงบอกว่าชอบกินมาก
แต่ต้องเอามือดีกว่า ขึ้นหัว
เอาช้อนดิจ้าช้อน
อุ้ย
นี่นะคะ หน้าตามันเป็นแบบนี้
มัน แข็ง ขึ้นเอาขึ้นไงอะ
อ๋อ
อึบ นี่
ข้างในมันเป็นไส้
เป็นไอติมแล้วก็จะมีไข่เค็มโอ้มันไม่ขึ้น อ๋อเหนื่อยได้แล้ว ไอติมโมจิโอ้โหต้องใช้มือเลย มันเหนียวอ่ะ อือหือ อือหืออร่อยอ่ะ
ข้างนอกมันเป็นอะไร มันเป็นแป้ง
เป็นแป้งข้าวเป็นไอติม
ไหน
แล้วม
อ๋อ ไอติมมันเป็นอยู่ข้างใน
ใช่
เป็นไส้ไอติม แล้วก็มีไข่ด้วย
ไข่เค็มอยู่ตรงกลาง นี่ไงไข่เค็ม
ไหนไหน
เจอไข่แล้ว ไข่เค็ม
อ๋อ อร่อยเหรอจุ๊บแจง
อร่อย
เดี๋ยววันหลังป้าจะซื้อมากินบ้าง ชิ้นละ23 บาทนะคะ
ดูในรถ
ขนมไอติมโมจิ
อ่ะฮะ
โอ้ นี่
ก้อนใหญ่มาก
ของเนสท์เล่ กินอย่างอร่อยอร่อย
อือหือ
เด็กๆชอบค่ะ
เย็นอ่ะ
<laughs> มันเย็นนะดิ
โอ้
มันเอาช้อนไม่ได้ มันต้องเอามือเลยนะ
ทำไมกลัวมันหล่นก่อน
ก็มันหล่น อ่ะ
เพราะมันละลายแล้ว
มันต้องกินตอนใหม่ๆเนาะ แข็งๆเนาะ ต้องกิน
แข็งๆมันจะ กัดไม่เข้าเลย
กัดไม่เข้าเลย โอ
อือหือ้ ฝีมืออ่ะ
นี่นะคะ
อือหือแป้งอ่ะ แป้งไม่ติดมือ
นี่ไส้ไข่เค็มอ่ะ ดูเนื้อเป็นไส้ครีมเลย
นี่ไข่เค็มตรงนี้เนี่ย ติดเลย
โอ้ ไข่เค็ม
นี่ไง ได้แล้วไข่เค็ม
นี่นี่ โอ้
นี่ไข่เค็มของเรา
เดี๋ยวป้านี่ไม่เคยกินเลยค่ะ ป้าเฟื่องก็ไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวต้องไปจัด
สักนิดนึง
แล้ว สักนิดนึงนะ ร้านลุงพรมีอยู่ใช่ไหม
ไม่
มันต้องไปซื้อที่ไหน จุ๊บแจงซื้อมาไง
เขาจะมีรถมาขายไอติม แล้ว
ตอน
มันจะมีเสียงมาแล้วหนูก็ ไปซื้อเลย
นะ
แต่ว่า มันจะขายแบบรวมๆนิดนึง
อ๋อ มีหลายอย่าง ไอติมหลายชนิด
ใช่ ไม่ใช่ของ ไม่ให้แค่
ไม่ใช่แค่แบบนี้
ไม่ใช่แค่แบบโมจิอันนี้มันจะก็เรื่อย
แล้วก็มีหลายไอติมหลายอย่าง แต่ว่าหนูกินแล้วเนี่ย อันนี้มันอร่อยดูดิ อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้ละค่ะ ซื้อมา2อันเลย <laughs>
ตอนแรกอะ นึกว่าแต่มันจะเค็ม
อ๋อ
ตอนแรกกินมันเค็มๆครั้งแรก
เหรอ
มันจะเค็มๆแต่ไปไปมาๆอร่อย
อ๋อแต่ไปไปมาอร่อย
ไข่เค็มอร่อย
นะ ก็เดี๋ยวเฟื่องก็ต้องไปลองจัดเหมือนน้องจุ๊บแจงนะคะ
ขอนี้
ค่ะ อร่อยจริง คลิปนี้ก็มา รีวิวนะคะ ขนมไอติมโมจิค่ะ
พอแกะไม่ได้แล้วห่อนี้
<laughs> นี่ห่อที่2ตามมา เฟื่องก็ไม่เคยกินนะคะ เห็นน้องจุ๊บแจงบอกว่าอร่อยมากก็เลย
อร่อยอุ้ยตัวนี้น่ารักกว่า
อยากให้มา ลองชิมกันนะคะ
มันถ่ายยาก
นี่นะคะ ขนม ไอติมโมจินี่ของน้องจุ๊บแจงนะคะ อันนี้ป้าเฟื่องก็จะขอชิมนิดนึงนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง เพราะว่าป้าเฟื่องนี้ไม่เคยกินเลย โอ้ มันก็จะเหนียวหนุบหนับหนุบหนับ
เหนียวอ่ะ
โอ้ แต่ข้างในมันเป็น
ไอติม
ไอติม
แล้วก็ไข่เค็ม
แล้วก็มีไข่เค็มแบบนี้ยืดอย่างนี้เลย
เนี่ย ปูยืดน่ากินมาก โอ้
หอมมากเลย
ถ้ามาแช่ฟรีซไว้กินได้ หลายวันเลย <laughs> อันนี้
อร่อย อร่อย
ต้องซื้อไว้เยอะๆแต่ว่า คงน้ากินหมด
อ๋อ โอเค วันนี้ก็มา ขอชิมกับน้องจุ๊บแจง2คำนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังก็จะไปซื้อมากินนะ
วันจันทร์อังคาร
<laughs>
ได้ อะไรนะ
โอเค คลิปนี้เราก็ลาไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กินต่อไปเลยนะจ๊ะ หนูน้อย